มาชมต่อนะพี่น้อง โอ้ ปลานี่งามนะครับนี่หญ้างาม แต่วันหนึ่งก็เดินไกลเหมือนกันนะครับ
ครับ
กินดีนะพี่น้อง เริ่มอยู่แล้ว กำลังอ้วน ขามว่าขามนะพี่น้อง อึ๊บ ก็อยู่ที่ฝูงของพี่ศักดิ์นะครับพี่น้อง ประมาณสี่ร้อยตัวนะครับฝูง อยู่แถว หลังสภ.เขาแก้วนะครับอำเภอสันพญานะครับจังหวัดชัยนาทนะพี่น้อง หลังจากย้ายมาย้ายมานะครับพี่น้องย้ายมาหม่องใหม่เลยนะครับมื้อนี้ กำลังกินดีนะครับนี่ผมให้เบิ้งคู่นี่นะพี่น้อง สะอ่อนนะครับ หนาปึกเลยนะครับเนี่ย นี่นะพี่น้อง เอาโบดกับเหลืองนะครับ หนาคักหนาเนี่ยนะครับ แดดครึ้มนะครับมื้อนี้ <laughs> ครึมๆนะพี่น้องว่ามันแดดครึ้ม อากาศครึ้มนะครับ แดดบ่แห้งนะครับ หาโมงครึ่งนะพี่น้องกำลังสิเที่ยงนะครับ กำลังกินดีคักนะครับ หญ้างามนะพี่น้อง หญ้างามๆก็กินแล้วก็ย่างคือเก่านะพี่น้อง นี่นะครับ หนาคักนะครับพี่น้อง สูงยาวหนาลึกนะพี่น้อง ออกเรื่องๆนะครับโบดนะครับ ข้อดีของงัวโบดนะครับพี่น้องก็คือทับ พอแดงก็สามารถโอกาสออกแดง หลายนะพี่น้อง ทับพอ ดำโบดก็สามารถออก แดงได้นะพี่น้อง นี่คือข้อดีของงัวโบดเป็นอย่างคือจัง ราคาคือดีกว่า งัวเท่านะครับพี่น้องงัวเท่า โบโบดนะครับ ลักษณะงัวโบดนะครับพี่น้อง ก็ขอบตาขอบหูดำนะพี่น้องแข้งขาดำเพศดำนะครับ นี่คือโบสเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขั้นโบสธรรมดากับขอบหูดำเพศดำนะครับพี่น้อง แข้งขาดำบ่ดำกะแล้วแต่ความเข้มข้นนะครับ นี่นะพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีพอคุ้มฝูงนะพี่น้อง ปล่อยเอากลับบ้านนะครับ เพราะว่าสิบ่ให้ไปออกช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เป็นการจัดการนะครับพี่น้อง อีกแบบหนึ่งนะครับ คันให้ปล่อยทับก็สิไปออกหน้าฝนก็สิดูแลยากนะพี่น้อง คลอดออกมาก็ฝนตกคอกลมนะครับ มีปัญหานะพี่น้อง การสูญเสียสิหลายนะครับ ดูแลก็ยากนะพี่น้อง ปอดติดเชื้อนะครับ หน้าฝนอันตรายนะครับ นี่นะพี่น้อง สะออนบรรยากาศนะครับ นี่นะพี่น้อง ให้เบิ่งกันคักๆเลยนะครับราคากะแล้วแต่ตัวนะพี่น้อง ตัวแพงกะงามนะครับ งัวงามกะแพง ตัวบ่แพงกะตามราคานะพี่น้อง เกินเนื้อนิดๆนะครับ แล้วแต่รูปลักษณะการจ่ายลูกนะครับ จ่ายลูกดีลักษณะดีกันราคาก็เป็นราคานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ นี่เล็มผักบุ้งเล็มลูกเขานะพี่น้อง นี่นะครับ คลอดได้บ่ทันพอสองบ่น่าจะพอสองอาทิตย์นะพี่น้อง ตามแม่ต้อยๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะพี่น้อง อ่ะ เอาวัคซีนลำปีนะพี่น้องนี่ ออกมาได้มือหนึ่งสองมือฉีดเลยนะพี่น้อง คันปล่อยไว้สามสี่มือห้ามือแล้วคันติดโรคเริ่มมีตุ่มนี่เอายากนะพี่น้อง โอกาสที่สูญเสียนี่หลายนะครับ ฟ้าวฉีดเลยนะพี่น้อง สองซีซี สามซีซีนะครับ ตามหมอบอกนะพี่น้อง ถามหมออีกทีนึงนะครับ บ่าวม็อบก็บ่เก่งปานใดนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจครีมสูนเขานะพี่น้อง คันออกได้ซ้ำตัวน้อยนี่ ห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะเป็นช่วงที่เฮ็ดแล้วได้ผลดีนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้สิบตัวนะพี่น้องแปดตัวสิบตัวขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับพี่น้อง ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับขวดละร้อยนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับคันใส่นี่นะพี่น้อง ใส่ใหญ่ก็ใส่ขวดหนึ่งกับอีกครึ่งขวดนะครับนี่ หรือสิใส่สองขวดนะพี่น้อง ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับคันกะว่าห้าร้อยกว่า ก็ ห้าร้อยขึ้นก็ใส่สองขวดเลยนะพี่น้องคัน สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบก็ใส่ขวดหนึ่งกับอีกครึ่งขวดนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาท ขวดละ ร้อยนะพี่น้อง ยาไล่แมลงนะพี่น้องยาไล่แมลงใส่ผาด นะครับ อี ซี สองห้าศูนย์ อี ซี นะครับขวดละสองร้อยส่งฟรีนะครับผม ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ สามสิบฮอดห้าสิบลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกนะครับผม นี่นะครับ ก็ ป้องกันโรคที่มานำแมลงนะพี่น้อง ลำปีนะครับหรือโรคอื่นๆนะครับเฮ็ดให้งัวเฮาสมบูรณ์นะครับพี่น้อง อ้วนนอนหลับนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ไม้เก่างัวนะพี่น้องสองร้อยเอ้ยไม้เก่างัวแปดร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้อง บ่เป็นสนิมนะพี่น้องสแตนเลสอย่างดีนะครับเกรดสามศูนย์สี่บ่เป็นสนิมนะครับ สะอ่อนนะพี่น้องนี่รุ่นน้อยๆบดๆเท่าๆกับมีนะครับ เริ่มอยู่แล้วนะพี่น้องกระจายกันอิ่มแล้วนะครับ กระจายกันอยู่นะครับ มาเบิ่งใกล้ๆนะซุ้มมีเขาก็มีแต่ตัวหนาๆนะพี่น้อง <coughs> หนาๆงามๆนะครับ สิห่วงลูกแด้นะพี่น้อง ลูกก็จะคลอดนะครับ ตัวนี้เท่าโบดเข้มๆเลยนะพี่น้อง หนานะครับเนี่ย น่าจะลูกแรกลูกสองนะพี่น้อง หนาตึบเลยนะครับ โบดเข้มๆนะครับ กระจายเต็มทงเลยนะพี่น้อง นี่ผมจะบอกการแนะนำนะพี่น้องผู้ที่มือใหม่นะบ่ทันมีประสบการณ์นะพี่น้อง ถอนกินเลยนะครับเนี่ย งัวนะพี่น้องลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสะดือนะครับ บ่สันบ่ยาวนะครับเป็นรูปลักษณ์ คล้ายๆเครื่องวงกลมหรือ ห้างผึ่งนะครับพี่น้อง ท้ายกว้างๆนะครับแผ่นหลังกว้างๆนะพี่น้อง หน้าอกกว้างๆนะครับพี่น้องหางกกหางใหญ่ หางยาวพ่วงหาง ดกดำนะครับแข้ง ขาใหญ่ เล็บดีนะครับพี่น้อง นี่คือลักษณะงัวที่เป็นตาเอามาเฮ็ด แนวนะพี่น้องมาเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสุดนี้สุดมีเขานะพี่น้อง <coughs> นี่นะพี่น้อง สุดมีเขาก็ให้ลูกแดงหัวโล้นได้คือกันนะพี่น้อง นี่นะครับ ให้ลูกงามเลยนะพี่น้องแดงหัวโล้น ลูกน่าจะ หกเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนะพี่น้อง ให้ลูกงามนะครับนี่ หัวโล้นงามๆเลยนะครับ แม่ก็บ่ได้แดงคักนะครับพี่น้องออกเหลืองๆแต่โบดนะครับ ใส่พอโบด พอแดงก็ออกแดงนะครับพี่น้อง นี่คือข้อดีนะครับ หนาตึ๊บนะครับพี่น้อง สะอ่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ โอ้ตัวนี้ก็นมขัดใหญ่แล้วนะพี่น้องหรือท้องหรือคลอดแล้วหรือ กำลังสิคลอด ก็บ่ฮู้จักนะพี่น้อง <laughs> หรือคลอดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะคลอดไปแล้วละมั้งครับ ไปเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งทางนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง เท่าโบสตัวนะพี่น้อง หนาๆเข้มๆนะครับ กินหญ้าดีนะพี่น้องถอนกินเบิดหากเลย นี่นะครับพี่น้อง เท่าโบสสวยๆนะพี่น้องเข้มๆ หนังหนาพี่น้องหนังหนาซาใหญ่นะครับลำโตนี่ลึกนะครับหนาลึกนะครับท้ายเต็ม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกนะพี่น้อง <coughs> ตัวผู้นะครับเนี่ย แดงเข้มๆนะครับ นี่นะพี่น้อง เท่าโบสนะครับตัวนี้โบสูงนะครับพี่น้องแต่ว่า ลึกอ่างใหญ่นะพี่น้อง เริ่ม อวยไปอวยมาอยู่เพราะวันนี้แหละนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะสูงร้อยห้าสิบกว่าหนาลึกลูกกระทบนะครับเนี่ย ใหญ่คักนะครับพี่น้องลูกกระทบเนี่ย บรรยากาศดีดี <laughs> มื้อนี้แดดก็บ่ออกซ้ำนะพี่น้องครึมๆฮ้อนมาสองมื้อนะพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ ผมว่าตกคักๆบ่เหลือดอกนะครับพี่น้องบ่เกิน สองสาม มื้อย่างมาให้เก่านะพี่น้อง อึบ พอได้จับได้บายนะพี่น้องว่ามันของเจ้าของก็มีแฮงนะครับ หาประสบการณ์หาความรู้ไปเรื่อยนะพี่น้อง นี่นะบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะคัดทาย คลิปพิเศษนะพี่น้องเอาโบดโบดอย่างเดียวเลยนะครับหัวโล้นโบดโบด นะครับฝูงพี่ศักดิ์นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งแต่เด็ดๆไปเลยนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ